วันนี้พามาชมโครงการบ้านสวยๆแถวระยองกันค่ะ ถ้ามาจากในเมืองระยองให้ขับมาทางเส้นถนนสุขุมวิทออกแยกซ้ายไปทางถนนกอกยายชา ขับตรงไปเรื่อยๆจะเห็นป้ายโครงการอยู่ทางซ้ายมือแล้วเลี้ยวซ้าย ขับตรงมาอีกนิดเดียวโครงการจะอยู่ทางขวามือเลยค่ะ โครงการสามารถเข้าออกได้ถึง สาม เส้นทางเลยนะคะ แถมยังใกล้กับหาดสุชาดาเพียง หกร้อย เมตรเท่านั้นเอง ไม่แออัดแถมเงียบสงบเดินทางสะดวกสบายอีกด้วย วันนี้พามาชมโครงการเปิดใหม่โครงการอันดาหาดสุชาดาระยองนะคะ ที่โครงการก็จะมีบ้านให้เลือกกันถึง สาม type เลยค่ะ แบบแรกจะเป็นบ้านเดี่ยวลูน่าไทย แบบที่ สอง จะเป็นบ้านเดี่ยวดาราไทย ส่วนแบบที่ สาม จะเป็นบ้านแฝดอิสระเวลาไทยนะคะ เรียกว่ามีแต่แบบสวยๆทั้งนั้นเลย บ้านแต่ละหลังก็จะก่อสร้างแบบ conventional ทุกหลัง สามารถต่อเติมได้แข็งแรงแล้วก็ทนทาน ควบคุมการสร้างโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเลยค่ะ รับรองว่าแข็งแรงปลอดภัยได้มาตรฐานแน่นอน สุขภัณฑ์ก็ดีไซน์ทันสมัยจากโมเกนแข็งแรงทนทานสไตล์โมเดิร์นตอบโจทย์ทุก gen เลยค่ะ ทั้งประตูหน้าต่างของที่นี่ก็เป็นแบรนด์ของทอเทมได้มาตรฐานจากประเทศญี่ปุ่น ดีไซน์ luxury โปร่งโล่งสบายกันน้ำกันฝนได้ดีไม่มีรั่วซึม แถมระเบียงที่นี่ก็ใช้วัสดุเกรดพรีเมียม กันสนิมสวยงามคงทนด้วยนะคะ เป็นอีกหนึ่งโครงการที่ตอบโจทย์แล้วก็น่าอยู่มากๆ แถมยังมาพร้อมกับส่วนกลางที่ครบครัน ใครสนใจบ้านสวยๆก็แวะมากันที่อันดาหาดสุชาดาระยองกันได้นะคะ